เรียนคุณครูประจำวิชา วันนี้กลุ่มดิฉันจะมานำเสนอการสาธิต อธิบายการหายใจเข้าและหายใจออก สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง ดิฉันนางสาวณยาดานนทิจันทร์ม ห้าทับห้าเลขที่หนึ่ง
ดิฉันนางสาวทิวาพร วิโรจน์รัตน์ ม ห้าทับห้าเลขที่สองค่ะ
ดิฉันนางสาวนิยาไปแก่มห้าทับห้าเลขที่สามสิบเอ็ดค่ะ ค่ะหนึ่งการหายใจเข้าค่ะ กระดูกซี่โครงเลื่อนสูงขึ้นค่ะ กระบังลมเลื่อนต่ำลง ปริมาตรเพิ่มขึ้น ความดันปอดลดลงค่ะ ทำให้อากาศภายนอกเคลื่อนเข้าสู่ปอดค่ะ เกิดการหายใจเข้าค่ะ
สอง การหายใจออก กระดูกซี่โครงเลื่อนต่ำลง กระบังลมเลื่อนสูงขึ้น ปริมาตรลดลง ความดันปอดเพิ่มขึ้น ทำให้อากาศเคลื่อนออกจากปอด เกิดการหายใจออกค่ะ